สำหรับวิธีเล่นออนไลน์กับเพื่อนนะครับ หรือว่ากับทีมงานนะครับเราเข้าที่ Multiplayer นะครับ จากนั้นเลือกรถคันที่เราจะขับนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ใช้รถฟรีไปก่อนก็ได้นะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จเนี่ยให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็แนะนำเป็นเอเชีย จากนั้นนะครับกด create นะครับ คนที่จะสร้างห้องนะ กด create ไปนะครับ ผมเอาบอสตันนะครับ ก็กดเลือกไปสำหรับคนสร้างเนาะ เลือกเส้นทางนะครับ ก็ปรับสภาพอากาศตามใจชอบเลย พระอาทิตย์ตกดินกลางวันก็ได้ ใส่ชื่อห้องนะครับ ผู้เล่นสูงสุดกี่คนนะครับ สูงสุดจะเป็น แปด คนนะ ถ้าเราทีมงานของเราเนี่ยนะครับ พร้อมที่จะเล่น แปด คนก็ตั้ง แปด คนนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ เพราะว่าเพื่อนจะได้ใส่ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเองลืม ศูนย์ สอง ห้า แปด อ่ะ เอางี้แล้วกัน กด create ไป ชื่อห้องใช้ไม่ได้หรอ ตอนนี้จอผมจะจอยเข้ามา สามารถพิมพ์ไทยได้นะครับ สวัสดี ไง สบายดีไหมโกไปเลยนะครับ ก็คือมันจะต้องมีผู้เล่นอย่างน้อยสองคนน่ะ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถเล่นได้ กดโกเลยนะครับ คนสร้างห้อง
Next stop, Shaw Towers.
เดี๋ยวคราวนี้ผมจะมา รอเข้าห้องบ้างนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการสร้างห้องนะครับ เล่นกับเพื่อน เล่นกับทีมงานนะครับ ผู้เล่นสูงสุดนะครับ เราจะสามารถเล่นได้สูงสุดทั้งหมด
Next stop,
แปด คนนะครับ
Cheyenne.
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ